สวัสดีครับผม ขอแจ้งข่าว จากจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าชุมพรนะครับ เช้าวันที่1 มกราคม 2569 นะครับ ช้างป่ากลุ่มแม่สร้อยก็ยัง ได้หากินอยู่ในหมู่ 12 บางมาด ใต้นะครับ ตำบลลับล่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร อยู่ในซอยพยุงสุขใจนะครับ อยู่ในซอยพยุงสุขใจ พี่น้องที่สัญจร ไปมา ในซอยพยุงสุขใจ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วพี่น้องที่ใช้ทางหลักหนองเรือพันวาน ก็โปรดใช้ความระมัดระวังนิดนึง ช่วงโซนสลูนและ หัวเขาบางมาดซอยพยุงสุขใจนะครับ โปรดใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่าช้างป่าหากินอยู่บนเขา แจ้งเพื่อทราบครับผม